คู่ชิงคืนนี้ครับ นี่ชั่งน้ำหนักถ่วงเรียบร้อย ยางหกเส้น อู้คันนี้ไล่เบามาเต็มระบบเลยนะ อันนี้ไม่ได้ถอดอะไรครับ น้ำหนักเท่าเดิม แต่ เสี่ยรอนนี่ต้อง แบกยางอีกหกเส้นครับ ถ่วงล้างเลย ไม่รู้ว่าใครจะได้เปรียบใครนะทุกคน เดี๋ยวรอชมเลยคืนนี้ มาแน่ เดี๋ยว service กันก่อน ท้าย อันนี้พรสุภาครับ อือหือ ขัดยางก่อน ขัดยางก่อน
อาร์มช็อปอะไรซิ่งนะครับอย่าลืมนะของรถใหญ่เท่านั้นนะไม่ใช่รถกระบะถ้ากระบะทำได้ไหม
ยอดเลย ประธาน
ทำได้หมด โอ้ยจะไปเรื่อยจะไปแย่งเขาอีกนะ บอกเลย
เชงเงินล้านหนึ่งครับ สองคันนี้
แน่นอนจริงๆเลย
ล้านหนึ่งล้านหนึ่งรอชมเลยครับ
นะอ่ะไปดูขอบคุณมากไอ้ตัวโทรบอก